หนูคิดถึงในหลวงค่ะ ได้ยินเสียงแม่อายุ25 ปีพูดคิดถึงใครนะถ้าแบบนี้หน้าตาเหมือนชนะพาแซ่ย่าเปียกหนูสแกรี่บาร์นี่บ๊อบอัพ เด็กผู้หญิงผมเปีย ใส่เสื้อสีดำอันนั้นมาสุพิชยาพิพัฒน์เทียนชัยอยู่นี่ หนูคิดถึงในหลวงค่ะ ทุกคนเสียใจเหมือนกัน ได้ยินเสียงแม่อายุ25 ปีทำแบบนี้หน้าตาเหมือนชนะพาแซ่ปย่างเปียเหมือนแม่มอฉีวาซินแม่มอน่ารักมาก ฮิมาวริจังร้องเพลง เล่าสู่หลานฟังเพลงของต่ายอรไทยเสียงแพทย์รัติการโรจนะสายชน
แล้วหนูเสียใจทำไมอะคะ
วันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาติวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ต่ายอรไทยคือกุเสขับร้องเพลงที่ ครูสาราคุณวุฒิได้แต่งมาจากใจเพื่อพ่อหลวง ฮิมาวริจังร้องเพลง เล่าสู่หลานฟังเพลงของต่ายอรไทยคือกุเส ภาพขาวดำ ฮิมาวริจังคิดถึงในหลวง ขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป
ฮะแล้วหนูร้องไห้ทำไม
วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาติ ฮิมาวริจังรักคุณพ่อนะจ๊ะ ดารุมาจังรักคุณพ่อนะจ๊ะ วันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาติ
ถึงใครนะ
วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีวันเกิดเซเลอร์จูปิเตอร์คิโนมาโกโตะเป็นวันพ่อแห่งชาติกำหนดขึ้นครั้งแรกในปี 2566 และกำหนดให้ ดอกพุทธรักษาสีเหลืองเป็นดอกไม้สัญลักษณ์ประจำวันพ่อ วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพในหลวงรัชกาลที่ 9 วันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาติ ในหลวงท่าน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ เด็กผู้หญิงเสียใจทำไมคะและหนูร้องไห้ทำไม เด็กผู้หญิงร้องไห้ทำแบบนี้หน้าตาเหมือนสุพิชยาเปียบ ค่ะทุกคนเสียใจเหมือนกัน ดารุมาจังนักร้องเป็นครูสาราคุณวุฒิ ฮิมาวริจังนักร้องเป็นต่ายอรไทยเล่าสู่หลานฟัง
ถึงใครนะ
ในหลวงของแผ่นดิน ขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป วันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาติ
ค่ะทุกคนก็เสียใจเหมือนกัน คิดถึงใครนะ
คิดถึงในหลวง
แล้วหนูเสียใจทำไมอะคะ แล้วหนูร้องไห้ทำไม
เสียใจที่ในหลวงตาย
นั่งเบิ่งเทียนชัยที่จุดไว้หน้ารูปในหลวง หลานน้อยมาทวงว่าเป็นหยังนะจึงร้องไห้ เช็ดน้ำตาบ่ทัน จะสิบอกหลานว่าจังใด ตั้งแต่ในหลวงจากไป หัวใจก็จุกน้ำตา ชาตินี้เกิดมาก็ท่องคำว่าทรงพระเจริญ แม่พ่อพระเอิญพระเจ้าอยู่หัวกราบไหว้เด้อลา คนไทยทั้งแผ่นดินนี้ บารมีในหลวงรักษา กอดหลานเบิ่งรูปข้างฟ้าบอกหูน้ำตาเธอมาตอนไหน สิบอกหังจังใดบอกรักอย่างไรให้พ่อได้ยิน เสียงร้องไห้ของคนบนดิน ได้ยินถึงฟ้า หรือไม่ สิทำความดีรักษามัคคีที่พ่อสอนไว้ เป็นวิธีบอกรักส่งไปถวายบุญให้พ่อบน สวรรค์ เล่าสู่หลานฟังบอกรักดังๆด้วยการทำดี รักพ่อแบบนี้ช่วยดึงใจพาไทยข้ามผ่าน ที่ในหลวงท่านทรงห่วงใย คืออยากให้คนไทยรักกัน หากเรารักพระองค์ท่านก็ต้องช่วยกันตามรอยความดี เก่งมากจ้ะฮิมาวาริจังร้องเพลงเล่าสู่หลานฟังแต่ระไทยเพลงเพราะมาก
คิดถึงใครนะ
คิดถึงในหลวง
แล้วหนูเสียใจทำไมอะคะ หนูร้องไห้ทำไม
เสียใจที่ในหลวงตาย
สิบอกฮักจังใดบอกรักอย่างไรให้พ่อได้ยินเสียงร้องไห้ของคนบนดิน ได้ยินถึงฟ้า หรือไม่ สิทำความดีรักษามัคคีที่พ่อสอนไว้ เป็นวิธีบอกรักส่งไปถวายบุญให้พ่อบน สวรรค์
ทุกคนก็เสียใจเหมือนกัน
เล่าสู่หลานฟังบอกรักดังๆด้วยการทำดี รักพ่อแบบนี้ช่วยดึงใจพาไทยข้ามผ่านที่ในหลวงท่านทรงห่วงใย คืออยากให้คนไทยรักกัน หากเรารักพระองค์ท่านก็ต้องช่วยกันตามรอยความดี หากเรารักพระองค์ท่านก็ต้องช่วยกัน
ไม่รู้
รักษา มัคคี
หนูร้องไห้ทำไม
เสียใจที่ในหลวงตาย
ทุกคนก็เสียใจเหมือนกัน